ม
อันตั้งอันกล้องชัยจู
อ่ะทุกคนเปิดมาก็ดูเดือดแล้วตัวนี้
เจ้าบ่ลงเด้อนี่นะคอยบ่เอาได้ว่าฉันก็
เนาะ
อืม
ใครละบ่นี่เขาลงพอแห้งแหละบัดมาบัดว่าว่ากับข่อยบ่จักหน่อยจะปากจะแตกได้ว่าอีหล่าเอ้ย
โอ้
เออ
บ่แล้วบ่เว้าเนาะ
เออ
ปานนั้นตู้พายอยากไปโอ้โกยฉันตู้พายบ่ไปรอมันก็อย่า
เอ
อันนั้นมัน
เออ
อ
ปานนั้นแม่มันว่าโอ้ยเจ้ามึงบัด
เนาะ
บอกเห็นหยังเราก็อยากมาลิ้นมาหัวจุบเจือ
อืมประตูบ้าน
บอกกับตัวเองบอกไปเนาะบ่แม่นว่าเฮาตั้งท่าไปผู้เดียวเฮา
โดย
มาเด้อข่อยอยากเห็นหน้าเห็นตามันไปแล้วข่อยมีผู้บ่าวอยู่โว้ย
มันยัง มันยัง
อย่างมา
ช่างว่าแท้
มาแต่ว่ามันเป็นคนหรอวะมีผู้บ่าวยังให้เขาไปลงคลิปลงลายนำตู้อยู่
อืม
ตอนคุยเพิ่นว่าโสดบ่
เนาะ
ย่านผู้บ่าวให้
ตุ โอ
น่ะ
้
โว้ยบุญแล้วบอกข่อยบ่เชิงของเจ้าวะ
อืม
ข่อยเว้าได้นี่เลย
เอาเอานั่นนั่นนั่นตัวนั่นแหละ
เนาะ
เอาแล้วข่อยบ่แม่นเด็กน้อยได
มันแพ้มันทันเขาโลด
เนาะ
อืม
เอาตัว
ประตู
เออเจ้าให้ข่อยไปได้ข่อยยังไปบ่แม่นว่าข่อยตั้งท่าไปหาเจ้าได
เอาสินาฝาก
เอ
อืม
เจ้าว่าจะเห็นหน้าเห็นหนวด
อ
เอาให้แพ้ทันเขาโลดนะ
ข่อยมาเด้อตู้เอ้ยมาหาข่อยเออเจ้าสิมาบ่มาอยู่น้ำข่อย
เอาประตู
เนาะประตู
เออข่อยก็ถามข้างในเออ
อืม
แต่ว่าไปนี่ก็เบิ่งกันก่อน
เออ
อืม
เนาะ
เออเจ้ามาเด้อว่าไปว่ามาว่าข่อยนั่นตัวว่ามื้อนั้นมื้อนี้หั่นนะ
อืม
เออ
ว่าสิมามื้อนั้นก็บ่เห็นมามื้อนี้ข่อยไปชิโนมื้อนั้นข่อยไปเลยมื้อนั้นกับ
โดย ไปเลย
อืม
บ่าวอันพ่อแพทย์น้อย
ติประตู อื
ไปแล้วก็ไปชูเอาบ่เจือดออกมาลัดข่อยอยู่หนทางพี่
ม โดย โอ
ย่าน้ข่อยบ่เห็นเฮือนเพิ่นน่ะ
โอ้มันเอาคัก
เขาไปแล้วก็
อืม
แน่เนาะ
ไปโอ้ไปล้มกันนี่แหละเนาะ
โดย
ไปแล้วก็เพิ่นก็เอาอันเพียงปิ้งปลาปิ้งหยังเราเอามาต้อนรับข่อยก็กินอยู่นั่นแหละ
อืม
ในเฮือนเพิ่นนั่นบัดนี้เพิ่นอันหมู่เพิ่นมาเพิ่นว่าอันซื้อเบียร์ในเด้อว่าฉันข่อยก็ไปซื้อเบียร์ลังหนึ่งมามาแล้วก็มานั่งกินกับหมู่เพิ่นก็มาชองชามคนบัดแล้วหมู่เพิ่นว่าว่า
อืม เนาะ
ไปเบิ่งกูอีก
โอ้ยเราบ่เป็นหนังสือบ่เป็นหนังสือก็เห็นติอันกล้องอันถ่ายทอดเจ้าออกนี่ก็บอกเขา
ตั้ง แนมเนาะเขาก็บ่ได้เชื่องเนาะกล้องกันเนาะ
มันบ่แม่นอ่านได้อันนี้ได้มันบ่แม่นชีด้วย
อืม
อืม
หนังสือได้อันนี้นั่น
แม่นแหละ
ก็บอกเขาค่อยบ่ถ่ายค่อยบ่ออกคลิปออกหยังเด้อ
อืม
ข่อยละอายจังซั่นสิย่านผู้บ่าวผู้แพ้วเห็นออกกู
โดย บอกเลยเนาะประตูเนาะ
มีผู้บ่าวย่านผู้บ่าวเห็นไปถ่ายคลิปออก
อื ม
คือมีบอกประตูเนาะแต่ละบิด
อืมก็บอกโอ้ยข่อยบ่ถ่ายคลิปได้ซั่นสิก็ใครแล้วบ่
อืม
ช่องชามบ่อนเขาย้ายไปเนาะตะมิดอยู่ทางนอกมี
อืม
โดย
โต๊ะมีหยังเด้กินข้าวอยู่นั่นฝนตกแล้วเขาไปอยู่ในเฮือนบัดนี้
โดย
กะหมู่กะบ้านเดียวกันก็มาช่องชามคนผู้ใดมานั่นเขาก็ถ่ายคลิปบัดแล้วเพิ่นว่าว่าข่อยนั้นบ่อยากลงจังซั่นจังซี่อ้าวบ่อยากลงก็บอกเขาตีพวกกันเขาไปลง
อื ม เนาะ อืม เนาะประตูแม่นความแล้ว
ข่อยบ่ถ่ายข่อย บ่ให้ถ่ายทอดกับข่อยได้
อืม
บ่ถ่ายคลิปถ่ายหยังข่อยบ่ถ่ายได้ข่อย
โดย อืม
จังซั่นสิบัดแล้วบัดว่าข่อยน่ะมีผู้บ่าว
บ่บ่ลงเขาก็บ่ลงเนาะ
เนาะ
อยู่เอาโอ
อื้ม
ยเว้าจ้าถูกเจ้าบ่ให้แต่งก็อย่ามาเอาข่อยข่อยยังบ่เอา
อืม
เนาะประตู
ชาวตุกตานั่นข่อยเห็น
อืม
เออ
แล้วขาเราผู้ที่ช้ำลำม่วงอันนี้แล้วแต่เราเอาอันคน
<laughs>
พวกมันใหญ่แท้เนาะ
น้อยช้ำข่อยนี่เราเอาขาเรามาเต็งก็ลุกบ่ได้
หายใจบ่ออก
เออหันใจบ่ออกแล้วตายโลด
มาพอดีลำบากเขาอีกแหละเนาะ
เอาแล้วบ่ได้ว่าประมาทกับเราดอก
บางทีนอนกลางคืนบ่ได้
คันเอื้อยเรานั่นกระตู้อยู่หัก
กาดกันแฮงนั่นน่ะ
ก็สิเอาได้ได้เอื้อยเราน่ะลูกสาวนั่นเราน่ะลูกผู้หนึง
คันเอื้อยเอาได้อยู่แม่นบ่อืม
เออ
ข่อยเอาบ่ได้ลูกกระโตเรานั่นคันเอื้อยเรานั่นเอาได้
อืม อืม
เนาะ
อืมเขาตามคนไปเบิ่งคนไปเห็นนั่น ข่อยจังว่าโอ้ยบัดบางขี้หมูขี้ อันนั้นฮอดปานนั้นตู้พายเออไปถึงอยู่เด้อกับตู้พายนั่น
อืม
อืม
ของว่าผู้นั้นก็บ่อยากเฮ็ดนาตู้พายไปเอาเลยเขาพากันลงไปขายข้าวต้มขายข้าวต้ม
เนาะ เออ
อยู่ในตลาดนั่น
โดยเพราะ
ห่อข้าวต้มแล้วก็ลงไปขาย
อืม
เมื่อนั้นนั่น ห่อแล้ววันนี้ค่อยว่าเจ้าขายได้ไดเอามาแน่เอามาชูหมูกินนี่นะวะมันบ่ทันชุกแปดโมงพุ่น จังชุกข้าวต้มนั่นก็ดี โอ้เดึกดื่นพุ่น แปดโมงกลางคืนพุ่น
โดย อื
ข้อยก็เลยมาเมื่อนั้นกินเบียร์กินเบียร์บ่ทันเบิดนี่ยัง
ม
ยังฉี่ฉี่กวดอยู่ในนั้นแก๊สเบียร์นั่น
อืม โดย
บ่แม่นว่ากระป๋องได้เป็นนั่น
เบียร์แก้ว
แก้วนะเบียร์
อื
เบี้ยแก้วเออ
เบียร์แก้ว
มอือๆ
บ้านนี้แล้วก็ ลูกบัดแอวบัดนี้โอ้คนไปชื่อขนมให้ลูกคนเด้อวะ อยู่ไปวัง ก็เหิงวังสามสิบนาทีนะไปน่ะ
อืม
คอยรู้เลยมาโทรเบิ่งบัดนี้โทรบอกออกแล้ว
เออ
ไปบอกอัน อันนั้นเน็ตค่อยออก
บล็อกเฟซ
อืม
เออบอกเพชรค่อยออกบัดนี้เอาเลยค่อยก็เยอะๆบัดนี้เว้ากับกับแม่แม่นั่งอยู่ปานนั้นแหละนั่งอยู่นะ
เนาะ
อ่าชิเมื่ออะไรได้แม่วะเอาไปยังบ่โทรใช้มันวะ
อืม อืม
เราว่าอันโทรใช้ลูกเรานั่นโทรใช้ได้ว่าบล็อกกันอันนั้นออกเพชรค่อยออกแล้วเออเราเอาอีนี่เป็นบ้าดีเนาะเราอ่ะ
อืม
เราว่านะเห็นได้จังว่าพากันไปในบล็อกออกเลยเราอ่ะ
เนาะ โดย
หมู่เจ้าเว้ากันได้ไดฉันเอาเว้าเล่าให้มาหาเรา
อื มอืม
ฮะเราอ่ะเว้าคือบ้าเนาะเราอ่ะให้มาหาพัดว่าปุ๊บหนีจาก ชีวิตเพียงเราว่าเด็กน้อยอยู่ในนี่คันว่าจะชื่อขนมให้ลูกชายน่ะเขาให้ไปชื่อให้เขาไปชื่อให้กว่าเราอ่ะ
แม่นแม่นแหละประตูเอ้ย
ก็ตัวเองก็เลยบ่ว่าหยังไปไปเมื่อเมื่อเมื่อว่ะกับเขาบ่เจือดเบา
อื
แผ่นน้อยพากันมา
ม มาบัดนี้เนาะ
อืม
อืม พ่อตู้
คอยจะมาถึก
ฮู้แล้วพ่อตู้พาไปหาสาวหล้าน้อยเมื่อวานนี้หะ
โอ้คอยก็เบิ่งอยู่ในชิปอันนั้นแล้ว
เออพ่อตู้ก็เห็นบ่
อ้าวก็เห็นแล้วเพิ่นว่าว่าอัน
เออ
ควรมาลินนี่มึงบ่ให้กูบ่
โดย
เอากูเตะป้ามึงช่องเจ้านี่น่ะเด้อว่ามึงกูจะให้มึงเตะป้ามึงนั่น
บอกเพิ่นโทรหาเจ้าบ่เมื่อวานนี้
ฮะ
เพิ่นโทรหาเจ้าบ่
เออ
เออ
อัน
เนาะ
ไปหาเช้าชันก็เว้าคือกันนะคอยจะเตะปากเพิ่นฉะนั้น
เออ
โดย
เออ
ข่อยบ่ได้ลงเอามัดสัญญากับเจ้าชันว่าเจ้าบ่ให้ไผมาลินมาหัวเด้อเด้อข่อยบ่ได้เว้าหยังไดมากับเจ้าหนุกเขาเขาเว้าแหล่เว้าอันนั้นมาอย่างนี้
อืม อืม
โดย
ข่อยบ่ได้ไปหาเจ้าชันจักเทื่อใด
อืม
โดย
ข่อยบ่จักฮอดเฮือนเจ้าชัน
เนาะ
ตาพายนา เลาะฮอดไห้ฮอดนากับเจ้าชันตกลงปลงใจกันข้างแน่ข่อยบ่ได้
เนาะ
ชำนั่นได้ชามมือไปมือตะมิดแม่นบ่
ลืม
เอาหน่อไม้ไปแกงข่อยก็เบิ่ง
โดย
อืม
อยู่ มือที่สองว่าลืมแพ้
โดย
อืม
โดย
มือที่สามมาลืมกับไผ
นาน
เนาะ
ของป้าเมียนจะคืนไปเอาน่ะนะ
สูตรเพิ่นน่ะ
เนาะ <laughs>
ข่อยก็ลืมผู้อันแล้ว จักหน่อยมันสิตัดขามันเมียนตัดคอมันเมียนอยู่ในเฮือนเจ้าฉันโอ้ยหัวใจค่อยหล่นโอ
บ่ ไป ไปหาสาวน้อยวานนี่บ่มีแนวลืมบ่ซั่นน่ะ
้ยเว้า เออ เอาไปเอามาลูกอีชอนชาวชันนั่นเออหลาน
น่ะ นี่
โอ้แม่นความมึงว่ะพายเอ้ยว่ะจะพอมึงเว้ากับกูนกแดบเด้าหากินไกลเขตเขตตัว
อืม
โดย
มีบ่แพ้หาเด้าเขตเขา
อืม
เออ
ตัวนั้นเอาหหลาน
อืม
อันเออ
เออ
ชาวอันอันชันนั่นหลานลูกอีชอน
ร้านร้าน ร้านตุพาย
เออแล้วตัวมันยังบ่เอาลูกตัวเองนะบ่เลือน้องตัวเองมันจะใกล้คักกว่า
อืม อืม
อันนี้มันยังว่าเป็นลูกน้องลูกเอื้อย
โดย
อื
เอาเอาชาวชันนั่นมันลูกเอ้ยมันมันอันยังไกลเอากระโตน้องตัวเองนะมันจะใกล้คักกว่า
ม อืม
จื่อบ่ได้
นกแดบเด้านั่นอืมเฮาเว้าในนี่ไหนวันนี้บัด
ไปอีกเลยเด้
มื้อนี้แหละ
เด้อเชียวเอ้ยกูผ่านมึงเลยได้กูขอได้เด้ออันมาลิ้นน้ำมัน
วิดีโอคอลเขาเห็น เพิ่นก็ได้
ชาวลาน้อย
ไปอยู่บ่
อาโก
อืม
เมื่อวานนี่บ่บ่
ไอ้ชาวลาน้อยฮอดบ่เห็นหน้าโทรมาใจข่อย
สองสามมื้อ
อืม
อืม
อัน
เอาโทรศัพท์ผู้อื่นผู้โทรมาหา
โดย
เออ
หากะฮู้กันยังไม่ฮอดมื้อซ้ำเนาะ
บ้านนี่ เออบ้านนี้ล่ะมาว่าว่าข่อยห่วงจังซั่นนี่โอ้จักหน่อยเรา
อืม
เก้านิ้วก็เอาครบ
พระตีนถึกปากอ่ะเตะโลมึงจะเตะถึง
คือเก่า
เนาะ
โอ้ยกูจะให้มึงอยู่ในนี่เด้ว่ากูสิเอามาคักๆมึง
รู้สึกกันนี่บ่ เอาง่าย
เห็นบ่ อันบ้านนั้นมาเขาว่าในนี้แล้วตีนเขาใช้กระบอนเขาเชียงหัวตัวหนึ่งได้กับเงินช่อง
เฮ็ดมาใหม่แล้วเหรอวัน
เออ
ล้านได้เตะเขานั่นได้อันนี้คือกันแล้วอีตาพายมานี่อย่าถึกพระตีนไว้วานนี่ไหน
บ่
เขาบ่ได้ย่านแล้วเพิ่นว่าโอ้ยกูบ่ย่านหรอกมึงเอาเชิญไอ้ละบักหำว่ะมื้อ
เออ
อืม
นี้ลงอาจจะปือพุ่นลงไปเพียงอันนั้น
เอาเลย
บ่เพิ่นไปยังผู้ตุ
ตู้พายลงตะปือ
ไปแต่ แรงวานนี่พุ่นไปหาไปทางชวนมันต้นเขา
เอ อ
ไปสร้าง
อืม
เออ
สวนมันต้นบัดนี้
หาเงินมาแต่งเช้าชัน
บ่
มาโลดโอ้ยว่าคันมึงได้เช้าชันนะกูจะไปคอล่างหำมึงคูบาทคู
<laughs> บ่ เนาะ
อืม
มือว่ะเออ
ประตู
ขนาดมึงนั่นเออเอาโก้ยว่ะ
เออ
มันชาติว่าขี้คุยเรื่อง
ไม่ล่างบนอื่นเนาะประตู
ท่วมผ้าพุ่นได้อันเช้าอันที่มีอันผู้เดียวอันนั้นนั่น
ได้ชาว
เนาะ
ตายแล้ว
สน้อยผู้เดียวนำบ่
คอยขนาดชิปเก้าเมียผู้ที่เช้านี่ยังต้มคอยในต้มความเว้านี่คอยลงไปฮอดอันปากเชรักแปดเนาะมือนั้นมันว่าออกมาถ่ายอยู่หันเลยคอยไปแล้วคอยเบิดเงินล้านปลายพุ่น
โดย อืม
แต่ไปบ่มีผลประโยชน์นี่บอนห้าล้านหกล้านบอนไปกับเบาเล่นี่นะนี่อันเมืองนองนี่
โดย
อืม
ไปชี้มือเบิดหกล้านนี่เบิ่งดูนี่กระทำเบาเล่โลดเลยนี่
เนาะพ่อตู้
ไปกับ
ขึ้นเฮือนนี่ต้มเป็ดเป็ดเคยมีบ่หกแสน
บ่ตัวเดียวบ่ตู้
คอยชื่อมากิน
ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวนะประตู
ฮะ
ตัวเดียวบ่หกแสนนะ
เอากับผู้เดียวค่อยแล้วไผชื่อ
บ่นับว่าเป็ดน่ะตัวเดียวบ่
โตเดียวบ่วะ
เป็ดตัวหนึ่งบ่เป็ด
ตัวเดียวนั่นแหละ
หกแสน
หกแสนถามเบาเล่นี่ไปน้ำกันเออเบียร์อีกแม่นบ่ช่องล้างเบียร์อันกอปองอะนะช่องล้างชามล้างเอามาบัดขนมจนที่น้อยบ่กิน
ป๊ารวยเลยรวยเลย ครับเป็ดตัวหนึ่งหกแสน
เนาะ
เอามานั่นจานนั่น
เออ
อ
อันผู้เช้านั่นืก็ชมควรได้ผู้เช้าอันบ้านนั่นป่อนั่น
ม โดย
อืม
ขนมเบิดเลยเด้อ
<laughs>
เอาให้เทื่อละแสนไปซื้อขนมมาเลย
โอ้
ตายมันก็ไม่ส่งติ
เออมาแล้วก็ถามบ่แลบ่แม่นว่าค่อยไปผู้เดียวนี่
อืม เนาะ
เงินเรือก็บ่ส่งอีกเด้
เออกินอยู่น้ำข่อยเบิด
โดย
บ่าวพรนั่น ไปกับเบาหนอมนี่
โดย
พาข่อยไปข่อยให้ห้าแสนโลดหมอนั่นหมอไปท้ายชิปคือหมอืเจ้านี่ให้หมอนั่นพิเศษโลดนี่ข่อยจัง
อ ม
เออ
เบื่อมาถามเอาโลดได้บ่แม่นข่อยให้ได้ใช้เงินน่ะมาข้าข่อยพามานี่
บ่ อ๋
อยากได้หกแสนอยากได้
โอ้
อ
พันหนึ่งข่อยว่าขอจะห้าแสนจ้ะข่อยเอาให้ห้าแสนข่อยจะเบิดหก
โดย
เออ
ล้านมื้อนั่นน่ะ
โอ้
เออท่านผู้ชาวเว่าถูกต้องนั่นขนาดว่าเอาแม่คือชาวตื้อนั่นชาวล้านคำบาทหนึ่งข่อยเอาแล้วมื้อนั้นชาว
ถามว่า
อื
ตื้อนั่นอันนี้ว่าพังเบิ่งก่อน
ม เนาะพ่อตู้
ข่อยมาโลด
มีแต่พังติ
พังตลอดเนาะ
เงินข่อยชามชิไปล้านผลอยู่ในถุงนี่เงินดอนก็มีอีก
อืม
อืม
สี่ห้าร้อยดอนผลอยู่ในถุงข่อยนี่ที่ไปว่านั่นไปจังข่อยไปมื้อนั้นน่ะอ้าวโกยคำข่อย
อืม เนาะพ่อตู้ เออ
สามบาทข่อยถือไปมื้อนั้นอยู่ในถุงพายข่อยนี่นะ
ถือไปเรียบร้อยเตรียมไปเรียบร้อยเนาะ
เตรียมเรียบร้อยเนาะพ่อตู้
เออ
คันผู้ชายโอเคนี่มันถอกเลย
เอาแล้วกับผู้เจ้าเว่าถูกต้องข่อยยุลงเห็นว่าข่อยไปอันกับอันเบาแหล่ไปบ้านนั้นนี่ไปบีละนี่นั่นไปกับเบาแหล่นี่ไปคืนปลายนี่ข่อยเบิดช่องล้านปลายนี่ถามเบาแหล่ลงบ่
โปะให้เลย โดย อืม
อืม
แม่นข่อยอันนั้นได คันคน
อืม
โอ้ยสีจนๆนี่นะบ่ไปค่อยขึ้นกันไปกับน้องชายคนนี่ในบ้านนี่น้องชายหลานชาวเนี่ยพอบ้านนี่ไปไปบ้านนั้นปุ่งปอนี่ไปเอานางทองนี่เอา
อืม
โดย
รถวิโก้นี่ไปนี่จอดเฮือนปึ๊บเตรียมเตรียมเครื่องท่าคอยแล้วแต่บ่ทันฮอดผลนางทองนั่น
เตรียมเครื่องถ่าย
จักชำ
อืม
สิมานำนะบ่
ใดเออสิมานํข่อยนั่น
เอ อ
ของว่าข่อยว่าว่าคันไปฮอดแล้วข่อยเว้ากับเฒ่าแก่แนวโฮมจังซั่นขี้แล้วข่อยเอามาแล้วเออมาโลดไปฮอดอันเชตมวกเนาะ
อืม
เอาเบียร์ขึ้นมาในรถห้าล่างน้ำ
ยุงกัดประตู ยุงกัด
น้ำดื่มนี่ก็ห้าล่าง
เจอ
เด้นี่นี่
และก็น้ำหวานอีกห้าล่างแต่เอาขึ้นมาสิไปอัน
อืม
เออ
เฮือนนางทองไหน
เออ
ก็ถือไปพุ่นแล้วบัดนี้ถือไปพุ่นยาสูบอีกตุ๊ดหนึ่ง
โดย
ข้าวเพอีกเกลืออีกแป้งนัวอีกเอาไปเข้ามาไปนำทาง
ไปนึ่งกินญี่ปุ่นบ่
<laughs>
เอาไปบ่มีข้าวกินเด้ในเรือนน่ะให้เจ้าเอามารถข้าวกินก็ดีมาไปไปแล้วก็หนึ่ง
ไป ไปดึงอยู่พุ่น
เออหนึ่งอยู่พุ่น
อ
เอ
บ่ทันได้
ืม
อ
กินช้ำคา
มึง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 
อัน ไก่ห้าโตก็ถือไปนั่น
เออ
ในรถนั่น
หลัดทางเขาเลย
ขึ้นไปแล้วก็คนลงแต่รถยาวๆแล้วลงแล้วก็ขึ้นไปก็คนที่บ้านจักแม่นไผนิดน้อยช้ำ
เอาไปจ้า
อายุห้าหกปีจับปองไผ่ปองมันอันเบียร์นั่นน้ำหวาน
อืม
ป๊าด
เอาไปกินตามอันคอนไม้น้ำมันเดี๋ยวมึงโอ้
เออ เป็นได
เอาเว้ากันแล้วกับน้องชายเขาตั้งอันนั้นลีเนาะวะ
โอ้ย วันนี้กินในแห้งมาบ่ได้เป็นหยัง
เออ
เออ
น้องชายก็ไปเลย
ได้หวย
ไปแล้วบ้านนี้แหละครับ
มาบ่เป็นหยังดอก
จับเงินออกจากถุงนี่มาให้น้องชายสิบล้าน
อืม
อ่ะตัวถามเขาเด้อว่ามันเสียเท่าใดแม่นหยังแน่ข่าวพ่อพ่อบ้านเท่าใดค่าหยังเท่าใดให้ตัวถาม
อืม
บัดนี้หมอลามหมอลามนั่นเป็นผู้เว้าอันเช้าอันท้องน่ะให้ข่อย
โดย
ให้ล้านห้า ค่าเป็นลามอีกต่างหากล้านหาพริชามล้านหมอนั่นหมอหลายนั่น
โอ้
แต่เฉพาะหมอหลายนะ
อืม
ค่าติดต่อต่างหากค่าเป็นล่ามต่างหาก
ชามล้านลูกคนให้มือนั่น บ่แม่นค่อยเว้าอันนั้นได
อืม
เออ
เอาแล้วก็เอาเงินเออก็เว้าแล้วบัดนี้จากฉันสิเมื่อฮอดมันนี่ ป้าแน่มาป้าของเอ้ยแม่มานั่น
อืม
ผู้นึงมานำก็น้องชาวผู้ทิศมันน่ะเป็นชาวนะอายุสิบแปดปีนะก็ผู้นึง
โดย
อืม
ก็ลูกมันสองคนอีกแม่มันอีก
อืม
อืม
แต่เฉพาะมานำมือนั่นน่ะ
เนาะพ่อตู้
มาฮอดแล้วก็
มาหมดครอบครัวเลยเนาะ
ฮอดเฮือนแล้วปุ๊บเนาะ
อืม
ข่อยก็เอาเข้าให้ช้องสอบ
โอ้
อืมช้องสอบ บัดนี้เงินอีกล้านห้าแสนไก่หะไก่หกโต
อืม อืม
อืม
เชื่อผ้านี่ไปชื่อยวนตลาดผู้ใด
โดย
โดย
เมียนี่อยากได้ชุดนอนนี่ช้องชุดนี่ห้าแสนก็ชื่อให้เมีย
โดย
สุด
<laughs>
เออ
นอนสุดห้าแสน
ห้าแสนเลยแหละ
พิลึกแท้เนาะ
เออ
อืม
ของอัน
ว้าวตะ
ผลึกเนาะพ่อตู้
จีนของอันนี้ก็บ่เอาเขาของไทย
อื
โอ้
ก็ชื่อให้เนาะมุ้งหัวหนึ่งให้ไม่เท่า
ม โดย
โอ้
อืม
เออ
ชีว่าอันนั้นพี่ยัง เมื่อไม่เท่าเมื่อ
โดย
ได้หกมือ
โดย
พีเฮ็ดแล้วเมียข่อยนี่เจ็บท้อง
เอาเลย
โอ้ยสิตายแล้วบัดนี้หลักเมื่อ
เออ โดย
เมื่อบ้านห้วยเมานี่ฝนตกจากจากนี่หลักเมื่อถือกระเป๋าเมื่อบัดนี้ข่อยก็นำบัดนี้นำเมื่อเห็นนั่งก็จอดอยู่ในอันห้องฉี่เขานั่น
โดย
อืม
อืม
ไปถามเขาว่าเห็นบ่อน เมียเฮามานี่ จักแล้วเขาเห็นแล้วคนมานี่เขาก็บ่จักเด้
อืม
อันมันยิงมาน้องนั่งอยู่หันถือธงบักใหญ่ว่าซั่น
อืม
เขาไปเบิ่งเจ้าเฮ็ดเพียงอยู่ในนี้เอ้าข่อยอยากเมื่อ โอ้อยากเมื่อกับมันบ่แม่นกับฝนตกจากจากอยู่เจ้าสิตายลีบ่ว่าผีเฮ็ดก็ดี
อืม
เออไปเมื่อวะ ดึงเงินธงขึ้นมา ใช้รถข่อยกับ พักกันเมื่อฝนตกจากจากไหนข่อยหันลมห่มเชื้อยางเพิ่นน่ะบ่ได้ห่มหยังเพิ่นขับแล้วบัดนี้รถนั่น
อืม เออ
อืม
แล่นนี่ มันพ้นนั่น ตำหน้านี่จนเจ็บนะมันมันแล่นความไวของมันนะ
แค่แล่นไวดิ
คือว่าแลเห็นอยู่อันเวลาแหละขับไวว่าฉันรถอ้าวโอ้ข่อยก็ช้อนกอดแอวเพิ่นแล้วบัดนี้ เออกอดแอวเมียนั่นไป
ยันตกรถก็บ่แฮงติประตู
เอาแล้ว
ฝนตกเลยเนาะ
เนาะประตู
ของมันขี่ไวบัดนี้
ฝนตกบ่ขี่ไว
คือเบิ่งเวลาแม่นบ่คันว่าไปชำนึงน่ะค่ำแม่นบ่นี่บ่ายโมงนึงฮอดปับมันขี่รถ
โอ้ย
มันขับรถได้
ลึกแท้
ไปอันที่เขาอันทั้งอันนาทมนี่บ่เข้าปุ่นไปอัน อันบ้านนั้นบ่ผัวมันพุ่นเป็นผัวเก่ามันพุ่นเด้มันอยากให้มัน
อืม
เออ
คนเบิ่งคนเห็นน่ะนะ ไปแล้วก็เอ๊ะเอ๊ะแต่งเอาผัวเลยได้ไห้
เอาเลย
แต่งเอาผัวเลยได้ เอาไปฮอดบ่หนึ่งหมอนั่นลกหญ้าอยู่ในนามันน้อตัวเลี้ยวมันรถปีนขึ้นหลัง เรียกฮันดิแว่นรถข่อยยังบ่ได้ล้างออกจากขีดอัน แดงนั่น
<laughs> ตั้งแต่มื้อนั้นพุ่นน่ะ
ยังจ้องไว้
มันล่มเด้
ยังจ้องไว้อยู่เนาะ
ตั้งแต่มื้อล่มผมไปล่างเลยบ่
รถเจือกขึ้นนะ ข่อยก็ควักเฮ้ยเฮ้ยฮีบ้าเอาอีไหนนี่ไปฉี่เนี่ยเขาก็ว่านี่นี่รู้แล้วมื้อนั้นใช่บ่มันก็เลี้ยวขึ้นมามันก็ลกหน้าเฉย คนเรื่องกัน
เออ
หีไปว่าไปฉี่บ้านนั่นอีห่ามึงเว้าได้นี่อีหลีไดมันเว้าลิ้นไดกับมันอะไร
อืม
เอ
เมื่อนั้นมันยัง
อืม
อ
หายเด้รถล้มหัวเข่านี่นี่แต่ขี้ดินนั่น
ก็ไม่ล่างอีบ่
ทางเขาให้ทางดินแดงๆนั่น
ก็ไม่ล่างอีบ่
อาโก้ยห่มเชื่อบัดเชื่อกับตัวเดียวเชื่อช่วงตัวเดียวเนี่ยนะไป
เนาะประตู
อืม
เมื่อฮอดบ้านข้อยก็
อื
ขึ้นไปอยู่ในเฮือนข้อยก็บ่ล้างบ่หยังกดแม่เฒ่าน่ะว่าโอ้ยล้างในกว่าลูกเอ้ยอันชงมึงบ่บ่บ่ว่าล้างมันไปจังเมื่อเดือนสิล้างเอาเอง
ม อืม
เมื่อแล้วก็ฆ่าหมูตัวหนึ่งก็มาลงบันทึกกันอีกข้อยก็เชียร์อีกห้าล้าน
อื
เมื่อนั้นนั่น
ม
อืม
เชียร์ให้พ่อบ้านเชื่อให้อันนั้นน่ะ
อืม
มาแล้วก็ลงบันทึกกันคักแน่วันที่ห้าน่ะให้ไปเชียร์อีกชาวล้านแล้วกันอยู่หั่นมาได้สองคืนบ่ทันได้ฮอดวันที่สามสิบซ้ำลักเมื่อ
โดย โดย
ดักมืออีก
ค่อยนั้นมื้อเช้ามาค่อยคงยามบักม่วงเด้เนาะ
อืม
แล้วจับเอาคู่นั้นลงไปที่ไปเก็บเอาบักม่วงมันเก็บกกนั่นกกนั้นแล้วอยู่หน้าน้องหั่นเด้กกม่วงไกลเพียงนี่ขึ้นมาเมื่อแหละลักเมื่อแหละ
อืม โดย อืม เนาะประตู <chuckles>
ข้อยขี่รถซ้อนลัดผู้บัดแล้วยังยินบ้านหน่วยเมานี่มามาหาเขาเมื่อชงอยู่เชโนนี่ให้เขา
อื ม
แสนหนึ่งจ้างรถจักรเขาเมื่อชง
อืม
โดย
เออ
เออ
ค่อยกะอยู่จักวันเมื่อแหละค่อยก็ยาวค่อยก็โทรบอกบัดนี้หัวหน้าอันอยู่ในหันแล้วปกชเขาอันอยู่อันบ้านนั้นอยู่เมืองวิระนั่นเรากับพันโทคน
โดย
โยเราว่าตู้เอ้ยเราว่าคันว่าเป็นในนั้นน่ะเจ้านำได้เราอ่ะหาลูกเขาไปทางอื่นเลยเจ้าเป็นโทษได้เราอ่ะค่อยก็บ่นำพังเบิ่งซะก่อนได้มือหนึ่งคำน้อยหนึ่งก็สี่โมงเนาะ
อืม
ค่อยโทรเอ้ยคอยฮอดบ้านแล้ว
<laughs>
<laughs>
เออโอ้ยบอกอีแม่เอ้ยมันมีแห้งเด้ว่ะ
อืม
นั่นได้ก็ดี
ฉันได้เป็นโทษเนาะคันบ่เห็นคันม่วงก่อนเฮือนน่ะ
เอออย่าไปโทษโทษใช้หมออันลามอีกบัดนี้
อืม
อืมอันหมอลามนั่นมันเป็นทอยเขานั่น
อืม
ทอยอันหาเงินให้เขานั่น
อืม
ท้องคอยช้องบาทเนาะแขนคอเมียนี่บัดชีเมื่อแล้วคอยเอาปลดออกใช้ทงเชื่อหันมันเอาเมื่อจ้ออีกไม่จัดทักข้อมือนี่อีก
อื
อืม
อันท้องเช่นนั้นน่ะเจ้าบ่
ม
อืม
เจ้าบ่เห็นบ่ได้คอมันน่ะ
เห็น
เห็นอยู่เรา
แน่
เห็น
ใส่นะ
เห็นมามื้อนั้นน่ะ
ประตู
คันที่ว่าคนมาลงชีพเป็นพยานให้คอยได้ในคอมันนั่น
อืม
เห็น
บ้านนี่แหละมันเมื่อมือที่สองนี่ของมันเห็นเลยมันถูดมันเอาออกจากคอมันคอยไปเม่นทงเชื่อ
อืม
บัดแล้วคอยไปหาในทงเชื่อบ่เห็นมันเอาเมื่อแล้วคอยก็มาเลยเท่ากับมือนี่คอยชีวิตเพียงเห็นแต่ใช้แขนแล้วมันดึงขาดพุดใช้แขนบาทหนึ่งพุด
อืม
คอยก็เอาออกว่า
อืม
คอยบ่ตะกี้ว่าที่ไปจอดน้องคอยว่าคอยเอาไปให้น้องเมืองมือนั้นเอาจอดที่พยายามมันว่าไปเปลี่ยนเอาใหม่โล
อืม
ตืมหลายไปแต่บ่เกินพันหนึ่งมันว่ะแม่นความมันไรเพียง
อืม
เนาะประตู
นะ คอยไปชื่อเอาอีกคำมือนั้นบาทหนึ่ง
ว้า
อันนี้
ชื่อว่า
ประตูไป
อยู่ใน
หยังประตูคือ
ซื้อข้าม
เฮือนคอย
ไว้หลายแท้
อีก
ห้าหมื่นปลายพุ่นเดี๋ยวนี้แพงอะไรได้
แม่นได้ประตูแพงได้คำเดี๋ยวนี้นะ
ห้าหมื่นปลายพุ่นเดี๋ยวนี้นะ
ซื้อไว้ให้เมียใหม่บ่ประตู
ชื่อมาใช้คอคนนี่แหละ
ซื้อสะสมเมี้ยนเนาะ
อืม
อื
ใช้
อืมว่าเป็น
ม
ทงเมียนเราเถื่อ
เงินระเบิดแม่นแหละ
อืม
มันมีมีเงินแล้วชื่อไว้
เนาะ
แม่น
อืม
บัดเฮาช่วยเฮาหยังแหละคือกันกับงัวเลยแม่นบ่ผู้ลางคนเลี้ยงแม่นมันหยังบัดมันช่วยขายงัวสำบายได้ดีกว่าไปยืมหมู่ได้
อืม
แม่น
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 แม่นๆ
ความ
บ่หรือผิดข่อยเว้านี่
ๆแม่นหั้นแหละ
แม่นแหละ
เออบ่มีเงินพอกีบนี่
แหนมเห็นงัว
เฮาจะขายเฮาก็บ่ขายแพงมันแล้วมันสิได้ไวแม่นบ่ตัวละสาม
เนาะ
<laughs>
ล้านเนี่ยขายล้านนึงก็โอ้ยญาติกันหัวแตกจังเอานี่เด้ข่อยจะขายวัวเถิกตัวนี้สามล้านห้า
ผิดไผเนาะ งัวก็งัวเราติ นั่น
เขาว่าสิมาเบิ่งอยู่นี่
เออ
โอ
ข่อย้จะขายมันยากมื้อนั้นก็บุ วัวออกไปกินข้าวเขาพุ่น
เออมันดื้อบ่
ฮะ
เออ
มันดื้อจะคายออก
เอาขายออกมันดื้อเห็นบ่ควายนั่น
มันดื้อเนาะรักษายากเนาะ <laughs>
เออ ควายแม่บักใหญ่ควายแม่หมันควายขายสิบล้าน
อืม
เนาะประตู
เขามาแต่เวียงพุ่นเขามาเอา
เออ
แต่ควายนั้นได้อยู่สิบสี่สิบห้าล้าน
อืม
ขายไว้ๆให้มันหนีแล้วนะแต่ข่อยนี่บ่ได้ห่วงอ่าเขาของมันมันบ่คูณนั่น
<laughs> ขายแบบสบายแล้วเนาะ แบบบ่ต้องยุ่งยากเนาะ
เนาะประตู
คือกันกับเมียเมื่อนั่นมันบ่คูณคนบ่ถามหมดข่าวโทรข่อยก็บ่โทรหา
เนาะประตู
คือกันกับอีข่อยไปอันเสียเงินสองล้านปลายนี่อีเมืองปักชีนี่
อืม
มื้อหนึ่งจักชีแม่นจักเถื่อคืนนึงจนว่าข่อยหลับยังโทรมาอยากมาบ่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 มาบ่ให้มามามันก็เฮ็ดแบบนี้คนขี้ตัวข่อยบ่มักแท้ๆ
อืม อืม
อืม
อย่าอย่า
เนาะ
คันว่าอยู่ดีมีแห้งน่ะข่อยสิไปเอาอีอันอยู่ มันบ่ตัวนี่
ใช่ประตู
แสดงว่าผู้ว่าสิมาเนี่ยบ่มานี่ปะเลยบ่ตู้เลยบ่ได้บ่วนบ่วนเลยบ่นี่
บ่วนเลยข่อยอย่าเลย
อื
เขาก็บ่ได้โทรหาว่าอยากมาอีกบ่
ม
เอาก็อยากมาแล้วหากข่อยบ่ข่อยบ่รับให้มา
ตั๋วแหละเนาะตั๋วแหละ
บ่เอา
อืม
มีอีหนึ่งอีกอยู่ชาละวันนี่ อันนั้นข่อยเว้าบ่แม่นง่ายเด้นั่นได้ตั้งแต่ปีกายนี่กับคนผู้นี้นั่นข่อยเบิดน้ำมันบัตรนี่เบิดน้ำมันนั่นเบิดระหว่างสองแสนสามแสนแต่คูดให้มันได้อีนี่
โดย
อืม
เบิดหลายเนาะประตู
บัดนี้ ช่องเดือนผ่านมาข่อยก็บ่โทรมันก็บ่โทรมาหาข่อยวานนี่โทรมา
อื
ข่อย
ม
ข่อยรอท่าแต่ จักห้ามื้อแต่นี่ไปมันว่าวานนี่ได้ ข่อยเบิกเงินนี่ออกมานี่แล้วข่อยสิเมื่อหาเจ้า
อืม
อย่าเจ้าชูตัวข่อยบอกข่อยสิเมื่อให้ข่อยให้ข่อยบาปข่อยยังก็ได้ว่าซั่นนะ
อืมสาบาน
อืม
ผู้นี้
เลยเนาะตู้เนาะ
ลองเบิ่งเนาะประตู
ฮะ
ลองเบิ่งว่าเขาจะมาแท้บ่เนาะ
เออเขาสิมาบ่หรือบ่มาก็บ่เว้าคือกันกับอีเชโปนนี่ก็เบิดวางชิปว่าใบอันนี้ก็ดี
อืม